แนวคิดของคุณสุทินดูครับ
เราสามารถรับสมัครได้เลย รับสมัครได้เลยพอไปถึงเมษาปั๊บเกิดคนสมัครเต็ม ก็ไม่ต้องไปเกณฑ์ อันนี้ทำได้แต่ว่าไอ้ปรับลดกำลังพลที่หมายถึงนั่นคือ ปรับโครงสร้างกองทัพ
สมัครเต็มไม่ต้องเกณฑ์
ไอ้ที่เราชอบพูดว่านายพลเยอะไปอะไรเงี้ยอันนั้นเนี่ยกองทัพเขาก็มีแผนอยู่ตอนที่ผมดูเขาก็มีทำเป็น step step แล้วก็มีเป้าหมายว่าปี 70 เนี่ย ขนาดกองทัพจะเปลี่ยนแต่ว่าทางรัฐบาลเนี่ยทางรัฐมนตรีเองจะต้องช่วยทางกองทัพให้ไปสู่เป้าหมายนั้นข้อเท็จจริงแล้วที่เราต้องยอมรับสังคมต้องยอมรับว่าหนึ่งต้องมีทหารสองทหารเขาก็มีกำลังที่เขาประเมินแล้วว่าศักยภาพกองทัพเนี่ยจะต้องมีกำลังพลเท่าไหร่ การที่จะให้คนมาสมัครเยอะๆเราจะต้องสร้าง incentive คือแรงจูงใจ ในความคิดของผมนะผมก็คุยแลกเปลี่ยนกันว่าผมว่าต้องทำอยู่สองปรับ ปรับแรกก็คือปรับสวัสดิการเขา คนจะเข้ามาถ้าปรับสวัสดิการมันก็จูงใจใช่ไหมครับสองก็ปรับทัศนคติ ทัศนคติที่สังคมยังมีทัศนคติทางเชิงลบ กับทหารเกณฑ์
ตื่นเต้นเนาะไม่เคยเห็น